คุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อมาตลอดใช่ไหมครับว่า คนเป็นเบาหวานต้องงดผลไม้โดยเด็ดขาด นั่นคือความเชื่อผิดๆที่อันตรายถึงชีวิตครับ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ มีผลไม้ 4 ชนิดที่ไม่เพียงแต่จะปลอดภัย แต่ยังสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยอาศัยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกหลงลืมไป วิดีโอนี้จะมาเปิดโปงคำโกหกเหล่านั้น และเปิดเผยรายชื่อ 4 สุดยอดผลไม้ที่ว่านั้นคืออะไร และขอให้ดูจนจบนะครับ เพราะผมมีของขวัญสุดพิเศษเป็นตารางเมนูอาหาร 7 วันสำหรับผู้ป่วยเบาหวานโดยเฉพาะ มอบให้ฟรีๆเลยครับ หากคุณเชื่อว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดไลค์และแชร์ออกไป เพราะมันอาจช่วยชีวิตใครบางคนได้เลยนะครับ แน่นอนครับว่า ความกลัวผลไม้ของผู้ป่วยเบาหวานนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผลเลย ผลไม้ที่เป็นเหมือนระเบิดน้ำตาลอย่างทุเรียน ขนุน หรือกล้วยที่สุกงอมจัดๆ นั้นอันตรายอย่างยิ่งและสามารถนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวได้จริงๆครับ เรื่องราวของผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินเพราะเผลอทานทุเรียนเข้าไปเพียงไม่กี่ผู้ ถือเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดได้เป็นอย่างดี แต่ความกลัวที่มีเหตุผลนี้เองที่ได้สร้างอคติแบบเหมารวมผิดๆขึ้นมาทำให้เรามองข้ามฮีโร่ที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆ นั่นคือผลไม้บางชนิดที่เป็นพันธมิตรล้ำค่า ช่วยให้เราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ ผลไม้ชนิดแรกในรายชื่อเพื่อนคู่ใจของเราอาจทำให้หลายคนประหลาดใจครับ มันไม่ใช่ผลไม้หายาก ราคาแพง หรือต้องเสาะหามาจากไหนไกลเลย แต่มันเป็นผลไม้บ้านๆที่เราคุ้นเคยกันดี และบางทีอาจจะมีปลูกไว้หลังบ้านของใครหลายๆคนด้วยซ้ำ ผมกำลังพูดถึงฝรั่ง ครับ ใช่แล้วครับ ฝรั่งธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ทำไมผลไม้ที่มีรสหวานนิดๆแบบนี้ ถึงดีต่อคนเป็นเบาหวาน ความลับอยู่ที่ค่าดัชนีน้ำตาลของฝรั่งนั้นต่ำมากครับ อยู่ที่ประมาณ 12-24 เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าผลไม้ส่วนใหญ่อย่างเห็นได้ชัด แต่ความมหัศจรรย์ยังไม่หมดแค่นั้น ฝรั่งคือขุมทรัพย์ที่อัดแน่นไปด้วยใยอาหาร โดยเฉพาะใยอาหารชนิดละลายน้ำที่ชื่อว่าเพคติน ลองจินตนาการว่าใยอาหารชนิดนี้เป็นเหมือนฟองน้ำอัจฉริยะนะครับ เมื่อมันเข้าไปในกระเพาะอาหาร นอกจากจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน ลดความอยากกินจุบจิบแล้ว มันยังเข้าไปห่อหุ้มโมเลกุลของน้ำตาลจากอาหารที่เรากินเข้าไปทำให้การดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดช้าลงอย่างมาก นั่นหมายความว่า ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะไม่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังมื้ออาหาร แต่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆและคงที่ทำให้ร่างกายมีเวลาจัดการกับน้ำตาลได้ทัน ยิ่งไปกว่านั้น จากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการและการเผาผลาญพบว่าการดื่มชาใบฝรั่งหลังอาหาร สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้มากกว่า 10% เลยทีเดียว ถึงแม้เราจะกำลังพูดถึงผลฝรั่ง แต่สิ่งนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าทุกส่วนของต้นฝรั่งนั้นมีประโยชน์ครับ ฝรั่งยังเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นยอด ซึ่งมีมากกว่าส้มเสียอีก วิตามินซีไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยปกป้องหลอดเลือดจากการทำลายของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน แล้วปริมาณที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ วันละ 1-2 ผลขนาดกลางๆ ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมครับ และควรทานทั้งเปลือกหลังจากล้างให้สะอาด เพราะเปลือกคือส่วนที่มีใยอาหารและวิตามินสูงที่สุด และพยายามเลือกผลที่ยังไม่สุกจัดจนเกินไปนะครับ เพราะยิ่งสุกมากน้ำตาลก็จะยิ่งสูงขึ้น และผลไม้ชนิดที่ 2 เป็นความเข้าใจผิดที่หลายคนยังติดอยู่ นั่นคือการมองว่ามันมีไขมันเยอะและไม่ดีต่อสุขภาพ ผมกำลังพูดถึงอะโวคาโดครับ หลายคนโดยเฉพาะคนที่กำลังพยายามลดน้ำหนัก มักจะหลีกเลี่ยงอะโวคาโดเพราะมีไขมันสูง แต่นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลยครับ ไขมันในอะโวคาโดไม่ใช่ผู้ร้าย ตรงกันข้ามมันคือไขมันดีชนิดพิเศษที่เรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาได้รับรองว่าไม่เพียงแต่จะไม่เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดเลว แต่ยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี ปกป้องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสูงกว่าคนทั่วไปถึง 2-4 เท่าเลยทีเดียว ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ไขมันดีชนิดนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ เมื่อคุณทานอะโวคาโดพร้อมกับอาหารอื่นๆ ไขมันในอะโวคาโดจะช่วยชะลอการย่อยและการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตป้องกันไม่ให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นหลังมื้ออาหาร ค่าดัชนีน้ำตาลของอะโวคาโดนั้นแทบจะเป็นศูนย์ ทำให้มันเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ปลอดภัยที่สุดไม่เพียงเท่านั้น อะโวคาโดยังมีใยอาหารในปริมาณที่น่าทึ่ง คือประมาณ 10-13.5 กรัมต่อ 1 ผล ซึ่งเกือบจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของความต้องการใยอาหารในแต่ละวันเลยครับ ใยอาหารที่ทำงานร่วมกับไขมันดีนี้เองที่สร้างคู่หูที่สมบูรณ์แบบ ช่วยให้คุณอิ่มนาน ลดความอยากอาหาร และช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต และสนับสนุนการทำงานของอินซูลิน งานวิจัยในวารสารโภชนาการชี้ชัดว่า คนที่ทานอะโวคาโดเป็นประจำ มีแนวโน้มที่จะมีรอบเอวที่เล็กกว่า ค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ต่ำกว่า และมีความเสี่ยงต่อภาวะเมแทบอลิกซินโดรมน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ปริมาณที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ เพียงครึ่งผลขนาดกลางต่อวัน ก็ถือว่ากำลังดีครับ คุณสามารถนำไปใส่ในสลัด ปั่นเป็นสมูทตี้แบบไม่ใส่น้ำตาล หรือจะทานสดๆเลยก็ได้ครับ ถัดมาผลไม้ชนิดที่ 3 ในรายการของเรา ถือเป็นราชินีแห่งผลไม้ตระกูลเบอร์รีอย่างแท้จริง นั่นก็คือสตรอเบอรี่ครับ ด้วยสีแดงสดที่เย้ายวน กลิ่นหอมหวานและรสชาติเปรี้ยวอมหวานที่สดชื่น สตรอเบอรี่ไม่ได้เป็นแค่ของหวานแสนอร่อย แต่ยังเป็นเหมือน โรงงานผลิตสารอาหารล้ำค่าเลยทีเดียว ค่าดัชนีน้ำตาลของสตรอเบอรี่นั้นต่ำมากครับ อยู่ที่ประมาณ 40 และสตรอเบอรี่1ถ้วยมีน้ำตาลเพียงประมาณ 7 กรัมเท่านั้น แต่พลังที่แท้จริงของสตรอเบอรี่นั้นอยู่ที่สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่สูงมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่ง เป็นสารที่ทำให้สตรอเบอรี่มีสีแดงสดใสนั่นเอง และที่สำคัญกว่านั้น สารกลุ่มนี้คือนักรบผู้กล้าหาญที่คอยต่อสู้กับภาวะอักเสบและความเครียดจากออกซิเดชันในร่างกาย ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจ2ตัวที่มาพร้อมกับโรคเบาหวานเสมอ ภาวะอักเสบเรื้อรังและความเครียดจากออกซิเดชันนี่เอง ที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และทำลายเซลล์เบต้าในตับอ่อน ซึ่งมีหน้าที่ผลิตอินซูลิน การต่อต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบของแอนโทไซยานินในสตรอเบอรี่จึงเปรียบเสมือนการเข้าไปปกป้องเซลล์เบต้าช่วยปรับปรุงความไวต่ออินซูลิน และส่งผลให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นนั่นเองครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งจากสถาบันเทคโนโลยีอิลลินอยส์พบว่าการบริโภคสตรอเบอรี่สามารถปรับปรุงการทำงานของอินซูลินและลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารได้อย่างมีนัยสำคัญในผู้ที่มีน้ำหนักเกินและเป็นโรคอ้วน นอกจากนี้สตรอเบอรี่ยังมีวิตามินซีและใยอาหารสูง ซึ่งให้ประโยชน์ซ้ำซ้อนเหมือนที่เราได้พูดถึงในฝรั่งไปแล้วนั่นเองครับ สตรอเบอรี่1ถ้วยต่อวัน หรือประมาณ 150 กรัม ถือเป็นการเพิ่มคุณค่าทางอาหารที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สามารถทานสดๆ ใส่ในโยเกิร์ตธรรมชาติ หรือปั่นเป็นเครื่องดื่มเย็นๆ ก็สดชื่นดีครับ และสุดท้ายผลไม้ชนิดที่ 4 เป็นตัวเลือกที่ทั้งกรอบทั้งอร่อย และเราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือแอปเปิลเขียวครับคำกล่าวที่ว่าทานแอปเปิลวันละผล ห่างไกลหมอนั้นยังคงเป็นจริงเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแอปเปิลเขียวหรือพันธุแกรนนี่สมิทธาจะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าแอปเปิลสีแดง คืออยู่ที่ประมาณ 39 เท่านั้น เช่นเดียวกับฝรั่ง แอปเปิลเขียวเป็นแหล่งของใยอาหารละลายน้ำที่ชื่อว่าเพกซินอล ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเท่านั้น แต่ยังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษ นั่นคือมันทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกส์หรือก็คืออาหารของเหล่าจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเรานั่นเองครับ การมีระบบนิเวศในลำไส้ที่แข็งแรงนั้น มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการควบคุมกระบวนการเผาผลาญของกลูโคส และปรับปรุงการทำงานของอินซูลิน เมื่อจุลินทรีย์ดีเหล่านี้ได้ กินเพกตินเข้าไป มันจะผลิตกรดไขมันสายสั้น ซึ่งสามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือด และช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินได้ทั่วทั้งร่างกาย แอปเปิลเขียวยังมีสารประกอบกลุ่มโพลีฟีนอลอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบริเวณเปลือก ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าสารกลุ่มนี้สามารถยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรตได้ ทำให้กระบวนการแตกตัวของแป้งไปเป็นน้ำตาลช้าลง ส่งผลให้ปริมาณน้ำตาลที่ดูดซึมเข้าสู่เลือดหลังทานอาหารลดลงตามไปด้วย มีงานวิจัยขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่งที่ติดตามคนกว่า 200,000 คนเป็นเวลาหลายปี สรุปว่าการทานแอปเปิลเป็นประจำเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้อย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าปอกเปลือกแอปเปิลทิ้งเด็ดขาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วทานทั้งเปลือกเพื่อรับประโยชน์สูงสุดจากมัน แอปเปิลเขียวขนาดกลาง1ผลต่อวัน ถือเป็นยาจากธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมมากครับ จะทานเป็นของว่าง หรือจะหั่นเป็นชิ้นบางๆใส่ในสลัด เพื่อเพิ่มรสชาติและความกรุบกรอบก็ได้เช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ 4 สหายผู้ร่วมทางที่แสนวิเศษบนเส้นทางการต่อสู้กับโรคเบาหวานของเราครับ ทั้งฝรั่ง อะโวคาโด สตอ อัลเบอรี และแอปเปิลเขียว พวกเขาไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัว แต่เป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และเป็นของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติ การเพิ่มผลไม้เหล่านี้เข้าไปในมื้ออาหารประจำวัน ไม่เพียงแต่จะทำให้เมนูของคุณมีสีสันมากขึ้น แต่ยังมอบประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างคาดไม่ถึง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างปลอดภัย และเป็นธรรมชาติ โปรดจำไว้ว่า กุญแจสำคัญอยู่ที่การเลือกอย่างชาญฉลาด และทานในปริมาณที่พอเหมาะ อย่ากลัวผลไม้ แต่จงทำความเข้าใจและใช้มันให้เป็นอาวุธของคุณครับ ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่สละเวลารับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ และตามที่สัญญาไว้สำหรับท่านที่ต้องการรับของขวัญพิเศษเป็นแผนเมนูอาหาร 7 วันสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เพียงแค่พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างว่า ขอเมนูทีมงานของเราจะจัดส่งของขวัญชิ้นนี้ให้ถึงมือท่านเลยครับ หากท่านรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆและคนที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุดฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในวิดีโอต่อไป ต่อไปขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข และความสงบในใจ สวัสดีครับ